สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ป้าชื่ออย่างก็
อำพันธ์ปัญญาบุตร
อำพันธ์ปัญญาบุตรอยู่บ้านเลขที่อย่าง
สามสิบทับสาม
สามสิบทับสามหมู่สามบ้านม่อนตำบลเวียงตาอำเภอลองจังหวัดแพร่
หมู่สาม เจ้า เจ้า
อ่า อันนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคอย่างครับ
ดูกทับเส้นเจ้า
กระดูกทับเส้นกับอย่าง
ความดัน
ความดัน อ่าดูกทับเส้น อาการเป็นจะได้พ่อง
อากาศดีขึ้นเจ้ามันช้า
บ่ใจอันตีตีก่อนกิน
ก่อนกินมันช้า
ช้า ช้าตามขา
ช้า ตามขาแอวลง
ตั้งแต่เอวลงถึง
ตีน
ตีน อ่า ตอนนี้กินสมุนไพรจีนหวงจื้อไปได้กี่วันละ
ได้เจ็ดวันวันนี้
ได้เจ็ดวันแล้ว อาการเป็นจะได้
ดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้นนี่ บ่ช้าละ
บ่ช้า
บ่ช้าตั้งแต่เอวนี่บกไข่ช้าละ
บ่ไข่ช้าละ
เอ่อวันแรกหลังก่อนกินนี่เป็นได้พอตอนกินวันแรก
ปวดเจ้า
ปวดพอมันไปไหลเนาะ
เจ้า
อ่า ไปไหลพิษไปกระทุ้งพิษออก
เจ้า
เออตอนนี้ครบเจ็ดวันละดีขึ้น
ดีดีขึ้น
ดีบ่บ่บ่ช้าละ
บ่ช้าละ
เออ แล้วจะกินต่ออยู่เนาะ
เจ้า
เออเนี่ยต้องต้องกินต่อครับ
ถ้ามันหมด เจ้า
เอออันนี้คือสัมภาษณ์ ผู้ป่วยกระดูกทับเส้นนะครับป้าพันธุ์
เจ้า
น้ำกุนี่ก็
ปัญญาบุตร
ปัญญาวุฒิเนาะอ่า ขอให้หายเร็วๆครับเนี่ยยาติบยาจันแต่แต่เนาะสวัสดีครับ